ยี่สิบหก กันยายน วันคุมกำเนิดโลก World Contraception Day เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนมาเยือน เสียงเตือนใจก้องกังวานทั่วโลก นี่คือวันคุมกำเนิดโลก วันที่ทุกคนควรหยุดคิดถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการเลือกชะตากรรมของตนเอง ประเทศไทยเดินหน้าอย่างน่าภาคภูมิใจ อัตราการคุมกำเนิดสูงถึง เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังคงมีเงาทอดยาว วัยรุ่นตั้งครรภ์กลุ่มเปราะบางเข้าไม่ถึงบริการ ช่องว่างระหว่างนโยบายกับความเป็นจริงยังกว้างเหวอ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า องค์กรภาคประชาสังคม และเสียงเรียกร้องจากทุกหย่อมหญ้า ร่วมกันถักทอเครือข่ายแห่งความหวัง บทเรียนที่แท้จริง การเข้าถึงข้อมูลและบริการคุมกำเนิด ไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ เมื่อทุกคนมีสิทธิ์เลือก สังคมจึงเข้าสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง ยี่สิบหก กันยายน วันคุมกำเนิดโลก World Contraception